ดาวเทียมไทยคม ดาวเทียมดวงแรกของไทย กล่าวกันว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การสื่อสารโทรคมนาคมของไทยก้าวสู่ยุคแห่งความล้ำหน้า การสื่อสารที่กว้างขวางไร้พรมแดนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยประสบปัญหาการขาดแคลนครูมาโดยตลอด โดยเฉพาะครูในโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ และโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ห่างไกล เราจะรุดหน้าไปได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไร เราจะพัฒนาความก้าวไกลไปเพื่อใคร ในเมื่ออนาคตของชาติอีกมากมายยังขาดโอกาสในการศึกษาอย่างมีคุณภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริในการนำดาวเทียมไทยคมมาใช้ในการเรียนการสอน โดยมีมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม บริหารและจัดการถ่ายทอดสดการเรียนการสอนผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนวังไกลกังวลหัวหิน ตามหลักสูตรประถมศึกษา มัธยมศึกษา และสายวิชาชีพ และเพื่อเสริมความรู้จากนอกห้องเรียนให้เปิดกว้างมากขึ้น จึงเกิดรายการสาระความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานชื่อรายการให้ว่าศึกษาทัศน์ และหลายครั้งนักเรียนที่ศึกษาผ่านดาวเทียมมีโอกาสรับพระราชทานความรู้จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนในรายการ และเมื่อผู้คนทั่วโลกสื่อสารกันผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยจึงพิจารณาว่าควรจัดให้มีการเรียนการสอนทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตควบคู่กันไป ความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน สร้างระบบ e-learning เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาได้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยผู้เรียนที่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งในและต่างประเทศสามารถเรียนผ่านเว็บไซต์ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสถานีวิทยุทางไกลผ่านดาวเทียมได้ทั้งในระบบการถ่ายทอดสดและเรียกชมเมื่อต้องการ การสื่อสารทางไกลผ่านดาวเทียมตามแนวพระราชดำริ แก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูผู้สอน และสร้างความเท่าเทียมทางการศึกษา นำวิทยาการการสื่อสารมาใช้เพื่อสร้างคน พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สิ่งสำคัญที่สุดของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ให้มีความมั่นคงที่แท้จริงอย่างยั่งยืน